จังหวะชีวิตของแบมแบม GOT เซเว่น หนุ่มที่ตามแม่ไปติ่งแต่ดันได้เดบิวต์กลายเป็นศิลปินเกาหลีสัญชาติไทยที่มีแฟนคลับทั่วโลก The Moment รายการที่ถอดจังหวะชีวิตผู้คนบนโลกเพื่อเรียนรู้และประยุกต์นำไปสู่ก้าวใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น แบมแบม กันต์พิมุกต์ ภูวกุลเป็นเด็กไทยคนที่สองที่ได้เดบิวต์เป็นศิลปินเกาหลี ตามหลังนิชคุณหรเวชกุลจากวง ทู พี เอ็ม โดยแบมแบมเป็นสมาชิกคนไทยเพียงคนเดียวในวง ก็อต เซเว่น ในบทความของคุณณัฐนีลิ้มวัฒนาพันธ์ระบุว่าสาเหตุที่ทำให้แบมแบมสนใจเคป๊อปและเริ่มเรียนเต้นมาตั้งแต่เด็ก เพราะเขาต้องตามแม่ไปติ่งเรน เมื่อโอกาสมาถึงแบมแบมที่มีอายุ เก้า ขวบ ได้เข้าไปลองออดิชั่นกับค่าย เจ วาย พี Entertainment ที่ตอนนั้นมาเปิดจุดออดิชั่นที่ประเทศไทย อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่า เจ วาย พี Entertainment เป็นต้นสังกัดของ K-pop แถวหน้า ไม่ว่าจะเป็น ทู พี เอ็ม Wonder Girls และ เดย์ซิก ปรากฏว่าแบมแบมสอบผ่านค่ะ แต่ตอนนั้นเขาตัดสินใจปฏิเสธไปเพราะกังวลเรื่องการเรียนและภาษา หลังจากนั้นก็กลับไปใช้ชีวิตเป็นเด็กคนหนึ่งเหมือนเดิม แต่ยังคงฝึกฝนและแข่งเต้นในบางเวที ผ่านไป สาม ปีโอกาสครั้งที่สองของแบมแบมก็กลับมาอีกครั้ง ในการประกวด แอล จี Entertainer ซึ่งครั้งนี้ก็มีคนจาก เจ วาย พี Entertainment มาเป็นกรรมการ และเขาก็จำแบมแบมได้ ครั้งนี้แบมแบมไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือ เขาตัดสินใจหยุดทุกอย่าง พักการเรียน เก็บกระเป๋าไปเกาหลี และจังหวะชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไป นับตั้งแต่นั้น แต่พอไปถึงเกาหลีชีวิตก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดค่ะ เพราะการเป็นเด็กฝึกหัดเป็นเพียงบันไดขั้นแรกของการเป็นศิลปินเท่านั้น แบมแบมเคยเล่าผ่านรายการตีสิบเดย์ว่าเขาฝึกตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม ตารางเรียนแต่ละวันก็ไม่เหมือนกัน ชีวิตของเขาตอนนั้นเรียกได้ว่าอยู่บนความเสี่ยง เพราะไม่รู้ว่าจะได้เดบิวต์เมื่อไหร่ และถ้าทำไม่ได้เขาอาจต้องถูกส่งกลับบ้าน ช่วงเวลานั้นแบมแบมต้องสู้ทั้งกับตัวเอง สู้กับความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม แต่เพื่อความฝันแล้ว เขาก็ยังคงพยายามต่อไป ผ่านไปอีก สาม ปีเขาได้เดบิวต์ในฐานะแบมแบม ก็อต เซเว่น สมาชิกคนไทยเพียงคนเดียวของวง และถูกวางตัวให้เป็นแรปเปอร์ของวง แบมแบมเปิดใจว่าเขาคิดว่าปีสุดท้ายในฐานะเด็กฝึกหัดนั้นเป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุด ตอนนั้นเขาเหลือสัญญาอีกไม่ถึง หก เดือน แต่ยังไม่มีวี่แววได้เดบิวต์เลยด้วยซ้ำ และเดิมที ก็อต เซเว่น ก็ยังไม่ใช่ ก็อต เซเว่น แต่ตอนแรกถูกวางเป็น ก็อต ซิก ซึ่งไม่มีชื่อเขาอยู่ในนั้น กระทั่งสมาชิกคนหนึ่งที่ต้องเป็นตัวแทนเด็กฝึกจาก เจ วาย พี บาดเจ็บ และเต้นในรายการ Who is Next รายการ Survivor เฟ้นหาไอดอลของค่าย วาย จี Entertainment ไม่ได้ ต้นสังกัดจึงบอกให้เขาไปเต้นแทน การแสดงของแบมแบมโดดเด่นมากจน ซี อี โอ ยางฮยอนซอก ประธานค่าย วาย จี Entertainment ยอมรับ และทำให้พักจินยอง ประธานค่าย เจ วาย พี เลือกแบมแบมเป็นส่วนหนึ่งของวง ก็อต เซเว่น ที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ GOT เซเว่น นับเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม รวมถึงในประเทศไทย ที่ไม่ว่าพวกเขาจะมาเยือนกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ก็มักจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเสมอ ไม่กี่ปีต่อมา แบมแบมก็กลายเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบรนด์ไทยหลายแบรนด์ ได้ร่วมงานกับศิลปินไทย และเคยร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ไทยด้วย จึงไม่แปลกที่สมาชิกวงและแฟนคลับจะมอบฉายาให้เขาว่าเจ้าชายวงการบันเทิงไทย แต่ถึงแม้ว่าแบมแบมจะทำงานหนัก สิ่งที่เขาให้ความสำคัญพอๆกับงานก็คือเรื่องการเรียน เขาเลือกที่จะเรียนการศึกษานอกระบบจนจบชั้นม หก แบมแบมเคยให้สัมภาษณ์กับ จี คิว Thailand เมื่อปี สองพันยี่สิบ ว่าการเรียนเป็นสิ่งที่เขาอยากทำให้สำเร็จ ไม่จำเป็นต้องเรียนเก่ง แต่เรียนเพื่อกลับไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบให้ดี และไม่ทำให้คนอื่นผิดหวังที่เลือกเขาเป็นแรงบันดาลใจ นอกจากเรื่องการเรียน เรื่องชีวิตส่วนตัวของแบมแบมก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนได้เหมือนกัน ชีวิตส่วนตัวของแบมแบมส่วนหนึ่งถูกเปิดเผยผ่านรายการบ้านแบม ที่เขาจะชวนเพื่อนๆมาปาร์ตี้ที่บ้าน ซึ่งทำให้แฟนๆได้เห็นการใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เรียบง่าย ผนวกกับเทคโนโลยีสุดไฮเทค ในบ้านของแบมแบมยังมีแมวสี่ตัวที่เขาเลี้ยงไว้คลายเหงา ได้แก่ พุดดิ้ง ลาเต้ คัพเค้ก และคิง เขาให้สัมภาษณ์กับรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอว่าการมีน้องทั้งสี่ในบ้านช่วยเพิ่มความรับผิดชอบให้กับเขา และทำให้ pattern การใช้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป จากที่เคยตัวติดเตียงตลอดเวลาก็ต้องลุกมาให้อาหาร ลุกมาเช็ดขี้ตาให้น้องๆ อีกอย่างที่เขาชอบมากๆก็คือเรื่องผี ทั้งที่เป็นคนกลัวผีมากๆ แต่ก็ชอบฟังเรื่องผีก่อนนอน ถ้าอยู่เกาหลีก็มักจะฟัง The Ghost Radio แต่ถ้าอยู่ไทยก็มักจะฟังเรื่องผีเกาหลี เพราะคิดว่าผีไม่สามารถหลอกข้ามประเทศได้ แบมแบมยังเคยไปเล่าเรื่องผีในรายการ The Ghost Radio ด้วยนะคะ หลังจากที่ติดตามพี่แจ็คมานาน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็อต เซเว่น ประกาศยุติสัญญากับต้นสังกัด เจ วาย พี Entertainment แต่ละคนแยกย้ายไปตามเส้นทางของตัวเอง รวมถึงแบมแบม ที่ย้ายไปเซ็นสัญญาใหม่กับ Orbis Company ลุยงานในเกาหลีต่อ ในช่วงรอยต่อการเซ็นสัญญากับค่ายใหม่ แบมแบมยอมรับว่ากังวลถึงขั้นคิดอยากหันหลังให้วงการ จนกระทั่ง Orbis ทาบทามมา และเป็นค่ายเดียวที่เปิดโอกาสให้แบมแบมลองทำสิ่งที่เขาอยากทำจริงๆ หลังจากนั้นแบมแบมก็ได้ทำงานในฐานะแบมแบม ซึ่งเป็นทั้งศิลปินนักร้องและพิธีกร ได้เสียงตอบรับจากแฟนๆอย่างล้นหลาม เช่นเดียวกับในช่วง เก้า ปีในวงการ นี่คือจังหวะชีวิตของแบมแบม ชายหนุ่มที่รักในการร้องเพลงและการเต้น และปรารถนาที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน พบกับ The Moment ได้ใหม่ในทุกแพลตฟอร์มของ The People สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ